ข่าย เอ เอ เอส
แล้วในส่วนงานเพลงอะไรอัพ
งานเพลงก็ยัง
มีอัลบั้ม
ยังค่อยๆคลานไปแบบเต่านะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งคืออย่างอย่างที่ผมบอกไปว่าเราเพิ่งเปลี่ยน การทำงานเพลงแบบ รูปแบบใหม่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าต้องใช้ในการปรับจูนตัวเองแล้วก็ปรับจูนตัวเองกับคนรอบข้างด้วยนะเพราะว่าพี่ๆทีมงานก็เป็นพี่ๆทีมงานคนใหม่หมดเลยอย่างอย่างพี่ตีเนี่ยเขาก็แบบเขาก็จะมีสไตล์การทำงานอีกอีกแบบหนึ่งซึ่งเขาก็จะเป็นคนที่มีความรอบรู้ทางทางด้านดนตรีเราก็ต้องแบบ เราก็ต้องหาข้อมูลหาความเขาเรียกว่ามีการฝึกฝนตัวเองตลอดเวลาไม่งั้นคุยกับเขาเนี่ยเราอาจจะ เราอาจจะถูกถูกดุได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องใช้เวลานิดนึง
ปลายปีนะ ปลายปีน่าจะได้เห็นไหมคะ
น่าจะได้ฟังครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จสักเพลง <laughs> ครับ
ค่ะ
อืม
ล่าสุดน้องยิปซีมาอยู่
ครับ
Exact แล้ว
ครับผมก็ดีใจกับเขานะครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าการที่มาอยู่ Exact เนี่ยก็เป็นค่ายหนึ่งที่ต้องบอกว่าเขาดูแลศิลปินดีดูแลนักแสดงดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยยินดีที่เขาได้มีโอกาสมาอยู่ที่ Exact เหมือนกันเพราะว่าเราเชื่อว่าเขาจะได้มีงานที่ดีๆแล้วก็มีโอกาสที่จะแบบได้ทำงานได้เยอะครับก็ก็ดีใจครับ
น้องได้มาปรึกษาอะไรไหมคะ
ยังไม่ได้คุยกันเลยนะครับเพราะว่าปกติผมก็ไม่ค่อยได้เข้าเข้าตึกอยู่แล้วนะครับส่วนมากเข้าตึกมาก็คือมาทำงานนะครับแต่ว่า ถ้ามีโอกาสที่เขาจะมาปรึกษาผมก็โอเคนะผมก็ไม่มีปัญหาก็คุยกันได้ปกติครับ
ตอนนี้ยังมีแบบคุยกันเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่บ้างไหมคะ
ก็เป็นพี่เป็นน้องอะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วยังไม่ค่อยได้คุยกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ค่อยเจอกันนะครับส่วนโทรศัพท์อันนี้ผมว่าคงไม่ได้คุยกันอยู่แล้วนะครับอืม
แล้วอัปเดตหัวใจเราตอนนี้บ้างเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เอ่อนิ่งสนิทครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยคือส่วนหนึ่งเราก็ไปดูดวงมาเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีของงานยิ่งยิ่งปลายปีจะเป็นช่วงที่แบบมีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องของงานมากเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ เขาบอกว่าให้เราแต่งงานไปก่อน ก็คือทำงานไปก่อนแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ก็คงจะมีเรื่องดีๆเข้ามา ก็แต่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ปิดกั้นนะเราก็ก็เปิดตลอดแต่เพียงแต่ว่า อาจจะเลิกเยอะนิดนึงเพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็อายุมากแล้วนะครับก็ไม่อยากจะมีแล้วก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยครับ
หมอดูทักไหมคะว่าจะเจอเนื้อคู่แบบสักอายุเท่าไหร่
เขาบอกสามปี
สามปี
เขาบอกสามปีก็สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดก็ก็โอเคอ่ะถ้าหากคือผมเป็นคนไม่ซีเรียสอยู่แล้วถ้าหากว่าเจอก็ ก็โอเคถ้าไม่เจอก็
ก็ไม่เป็น
ก็ทำใจ ครับมันก็มีอยู่แค่นี้
ตอนนี้มีสาวๆเข้ามาบ้างไหมคะ
คือถามว่ามีคุยไหมก็ต้องมีคุยบ้างอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ถ้าหากว่า
ยังไม่เจอโดน
แค่คุยเฉยๆเนี่ย ก็คือผมจะคุยในลักษณะของเป็นเป็นแบบเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนมากกว่าแต่ถ้าหยอดหวานเนี่ย น้อยเพราะว่าถ้าหยอดหวานมันจะใช้เฉพาะแบบคนที่เรารู้สึกว่าคนนี้เราจะจีบแน่ๆใช่ใช่ยังไม่เจอคือถ้าถ้าถ้าแบบว่าคุยเฉยๆแบบคุยเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยก็มีเยอะอยู่
ยังยังยังไม่เจอใครที่อยากจะหยอดหวาน
แต่ว่าก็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 ไม่ได้พิเศษกับใครครับ
แต่ก็ยังไม่เข้าตา
ไม่ไม่เรียกว่าเข้าเข้าเข้าตาดีกว่าเรียกว่าแบบยังไม่ยังไม่ได้รู้สึกพิเศษกับใครมากกว่า
แบบนี้ก็เรียกว่า lucky in game แต่ lucky in love
ก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นครับคือตอนนี้ถ้า lucky in in งานนะ in งานผมก็โอเคกว่าเพราะว่า เราไม่รู้ว่า ปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับอย่างอย่างเราเราไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีใครมาแบบจะมีใครมาสนใจเราหรือเปล่าจะมีใครจำได้ไหมว่าแบบว่าว่ามีเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีแบบ
เพราะเป็นปี เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงด้วย
ใช่แล้วก็ยังมีเรื่องของภัยพิบัติที่มันจะตามมาด้วยในอนาคตเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวเกิดน้ำท่วมขึ้นมาอีกงานหดอีกขึ้นมาแล้วก็
อืม
ตอนนี้ขอทำงานไว้ก่อนละกันครับ
กะว่าเดี๋ยวถ้าออกก็ต้องให้เปรี้ยงให้ติดละ จะได้คุ้มกับที่
ก็ ก็หวังว่าอย่างนั้นฮะ
เห็นบอกทำธุรกิจ เมื่อกี้บอกว่า
ก็คงเป็นเรื่องของการมองไว้มากกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าอสังหาริมทรัพย์มันเป็นสิ่งที่ มั่นคงแล้วก็ มันมันมันค่อนข้างที่จะไม่มีเขาเรียกว่าไม่ไม่มีตกอ่ะมีแต่ขึ้น ยิ่งยิ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเป็นเรื่องของการแบบ การมองมองเรื่องของอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็น่าจะ work ที่สุด
ทำเป็นอะไรอ่ะ จะทำเป็นอะไรอ่ะ
ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยครับว่าจะทำอะไรแต่ว่าก็คงจะแบบเป็นการซื้อเอาไว้เฉยสมมุติว่ามีมีที่แบบ มีที่เปล่าหรือว่ามีตึกแถวที่น่าสนใจเราก็จะถ้าเราพอมีเงินบ้างเราก็จะซื้อเอาไว้นะครับ
อ๋อ